สวัสดีค่ะ My Soul Family ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ไกด์สมาธิ Manifest คนรักในฝัน หรือ Manifest คู่ชีวิต หรือ Soulmate นั่นเองนะคะ โดยครูแม่ต่าย Your Higher Self ค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนโปรดอยู่ในสถานที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ของคุณ แล้วอยู่ในท่านั่งที่สะดวกสบาย พร้อมกับหลับตาลงเบาๆด้วยความรัก ปิดโลกภายนอกของคุณ อนุญาตให้ตัวเองได้กลับเข้าไปเช็คอินโลกภายในของคุณเองนะคะ จากนั้น หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสัก3ครั้งนะคะ กลับสู่ลมหายใจปกติค่ะ จากนั้นค่อยๆผ่อนคลายร่างกายทุกสัดส่วนนะคะ โดยรับรู้ว่ามีคลื่นแห่งความผ่อนคลายขนาดใหญ่กำลังไหลเวียนผ่านร่างกายของเราโดยคลื่นแห่งความผ่อนคลายค่อยๆไหลผ่านลงกลางศีรษะของเราบริเวณจักระมงกุฎนะคะ คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลผ่านตรงไหนเรารับรู้ตรงนั้น แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลต่อลงมายังหน้าผาก ไหลผ่านคิ้วรอบดวงตา จมูก แก้ม ปาก ลิ้นและกรามของเรา ตลอดจนด้านหลังศีรษะของเราทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ ศีรษะ ใบหน้าของเราทั้งหมด รู้สึกผ่อนคลาย คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลต่อลงมายังลำคอและหัวไหล่ และไหลต่อลงไปยังลำแขนทั้งสองข้าง ไหลต่อไปยังมือและนิ้วมือทั้งสองข้าง ตอนนี้ ลำคอหัวไหล่ ตลอดจนลำแขนมือและนิ้วมือทั้งสองข้างของเรา รู้สึกผ่อนคลาย คลื่นแห่งความผ่อนคลาย ไหลต่อลงไปยังลำตัวช่วงบน ไหลลงไปยังลำตัวช่วงล่างบริเวณช่องท้องทั้งหมด และไหลผ่านแผ่นหลังทั้งหมด ตอนนี้ ลำตัวและแผ่นหลังของเราทั้งหมดรู้สึกผ่อนคลาย คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลต่อลงไปยังสะโพก ท้องน้อย ฐานกระดูกสันหลัง ไหลลงไปยังขาทั้งสองข้าง หัวเข่า น่อง ข้อเท้า เท้าและนิ้วเท้าทั้งสองข้าง ไหลผ่านออกไปยังปลายเท้า ตอนนี้ สะโพก ท้องน้อย ฐานกระดูกสันหลัง ตลอดจนขา เท้าและนิ้วเท้าทั้งสองข้างของเรารู้สึกผ่อนคลาย กลับมารับรู้ทั่วทั้งลำตัวพร้อมๆกัน ตอนนี้ เรารับรู้ได้ว่า ทุกสัดส่วนของร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลาย เบาสบายสบาย กลับมาเพลิดเพลินกับลมหายใจนะคะ จากนั้น หายใจให้ช้าลงกว่าปกตินิดนึงค่ะ แล้วค่อยๆส่งลมหายใจลงไป ยังหัวใจของเรา หรือบริเวณกลางหน้าอกนะคะ ส่งลมหายใจลงไปยังหัวใจค่ะ โฟกัสที่พลังงานกลางหน้าอกหรือว่าหัวใจของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ความเงียบสงบ เข้าสู่ความว่าง ว่างอย่างลึกซึ้งนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการปลดปล่อยพลังงานเก่านะคะ ขอให้คุณปลดปล่อยความคิดความเชื่อ หรือพลังงานใดๆก็ตามที่อาจขวางกั้นคุณ จากการพบกับความรักที่สมบูรณ์แบบ หายใจเข้า ลึกๆค่ะ และหายใจออก ปลดปล่อยความกลัว ความสงสัย และบาดแผลในใจในอดีตทั้งหมดนะคะ ให้ปล่อยออกไปค่ะ จากนั้นเราจะสร้างพื้นที่สำหรับความรักใหม่ เมื่อจิตใจคุณเริ่มโปร่งใสแล้ว ขอให้เห็นภาพแสงสีชมพูอ่อนๆ ส่องสว่างอยู่กลางหัวใจของคุณ แสงนี้คือพลังงานแห่งความรักบริสุทธิ์ ยิ่งคุณหายใจ แสงนี้ยิ่งส่องสว่างขยายกว้างจนปกคลุมทั่วทั้งตัวคุณ รู้สึกถึงความอบอุ่น และพลังงานแห่งความรักที่หล่อเลี้ยงคุณจากภายใน และตอนนี้เอง คุณก็กำลังยืนอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจี ภายใต้ท้องฟ้าสดใส มีลมพัดโชย พร้อมกับพระอาทิตย์ยอแสงอ่อนๆ คุณรับรู้ได้ว่ามันปลอดภัยและอบอุ่นเหลือเกิน และคุณรู้ดีว่าหัวใจของคุณกำลังเปิดกว้างเพื่อรับความรักใหม่ จากนั้นคุณมองเห็นคนรักในฝันของคุณ แล้วลองสังเกตว่าคนรักในฝันของคุณดูแลคุณอย่างไร พวกเขาแสดงออกถึงความรัก ความเคารพ และการสนับสนุนคุณอย่างไรในชีวิตประจำวัน คุณอาจเห็นรอยยิ้มอันอบอุ่นที่เขาหรือเธอมอบให้คุณ หรือสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของมือที่จับคุณไว้ คุณมองเห็นภาพบทสนทนาที่เป็นไปด้วยความหมาย คุณทั้งสองแบ่งปันความฝัน ความหวัง และเสียงหัวเราะ จงเติมรายละเอียดในหัวใจของคุณนะคะ เช่น เสียงของเขาเป็นอย่างไร สายตาของเขาเมื่อมองคุณมีพลังงานแบบไหน หรือแม้กระทั่ง วิธีที่พวกเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และสุดท้าย ขอให้คุณโฟกัสไปที่ความรู้สึก ความสุข และความอิ่มเอมที่เกิดขึ้นในหัวใจ รู้สึกว่าคุณได้รับความรักที่สมบูรณ์แบบและลึกซึ้ง เป็นความรักที่เติมเต็มคุณจากภายใน และเป็นความรักที่คุณทั้งคู่ต่างพร้อมมอบให้แก่กันและกันในทุกๆวัน จากนั้นเป็นการเชื่อมต่อและดึงดูด ขอให้คุณเห็นภาพว่า คุณและเขาเดินเคียงข้างกันในชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข คนทั้งคู่แบ่งปันพลังงานแห่งความรัก ความเคารพ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน พลังงานแห่งความรักนี้ส่องสว่างออกมาจากคุณทั้งสองคน และดึงดูดทุกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณทั้งสอง จากนั้น คุณตั้งเจตจำนงต่อจักรวาล พูดในใจหรือออกเสียงว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดรับความรักที่สมบูรณ์แบบ ฉันสมควรได้รับความรักที่งดงามและดีงาม และฉันยินดีต้อนรับคู่แท้ของฉันเข้าสู่ชีวิตด้วยความรักและความไว้วางใจ ตอนนี้คุณเชื่อมั่นและวางใจว่า จักรวาลกำลังทำงานเพื่อส่งคนที่ใช่มาให้คุณ และคุณมองเห็นพลังงานแห่งความรักของคุณ ถูกส่งออกไปยังโลกใบนี้ ถูกส่งออกจากหัวใจของคุณ ด้วยพลังแสงสีชมพู แผ่กระจายไปทั่วโลกใบนี้ เพื่อดึงดูดคนรักในฝันของคุณเข้ามาอย่างง่ายดายและสมบูรณ์แบบ หายใจเข้าลึกๆอีกสักครั้งค่ะ ขอบคุณจักรวาลสำหรับความรักที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ รู้สึกถึงความรักที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ และยิ้มออกมาจากใจเบาๆ พร้อมกับคำพูดในใจว่า ฉันขอบคุณ ฉันเชื่อมั่น ฉันสมบูรณ์แบบในความรัก ขอบคุณ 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 และเมื่อคุณพร้อม ค่อยๆขยับมือและเท้า ขยับร่างกายเบาๆ แล้วลืมตาขึ้นเบาๆช้าๆนะคะ กลับมาสู่ปัจจุบันด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และความหวังใหม่ๆนะคะ ค่ะและท้ายนี้นะคะ เพื่อผลลัพธ์ชัดเจน รวดเร็วและง่ายดายยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนสามารถ ฝึกฝนหรือว่าฟังซ้ำๆคลิปไกด์สมาธิ Manifest คนรักในฝันนี้ ได้ทุกวันหรือได้บ่อยเท่าที่ต้องการได้เลยนะคะ และสุดท้ายหากท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันโลกใบนี้ออกไปอีกนะคะ นอกจากนั้นท่านใดต้องการให้ครูช่วยเหลือเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นลงคอร์สฟรีการกุศล หรือว่าเรียนรู้ฝึกฝนเพื่อกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริง higher self ของคุณ หรือแม้แต่ปลดบล็อก บำบัดพลังงานนะคะ หรือว่าคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว ต้องการที่จะเรียนรู้ฝึกฝนเพื่อเข้าถึงพลังงานบำบัด แล้วนำไปใช้เพื่อ healing หรือว่าเยียวยารักษาตัวเองและผู้อื่นต่อไปนะคะ ทุกคนก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะ และทักมาปรึกษาพูดคุยกับครูก่อนได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายจริงๆนะคะ ครูขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง แล้วกลับมาติดตามคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ